สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอะไรคะ
ผมกายครับจาก MB Thailand ครับ
คุณ ค่ะ คุณไก่
ครับ
เป็นดูแลด้าน
ฝ่าย Product ครับ ผมเป็น Product Management ครับ
ค่ะ แล้วก็คันที่เราจะขับคันนี้คุณกายคือ
Mercedes-Benz GLC 220D 4MATIC Coupe AMG Dynamic ครับ
ค่ะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่คะคุณกาย
ตัวนี้ราคา 4,040,000 บาทครับ
อ๋อ มันจะเป็นเดิมๆ เป็น AMG
เป็น AMG Body ภายนอกแบบ AMG Design จาก AMG นะครับ รวมถึงภายในเนี่ย ก็จะมีการดีไซน์ตามแบบฉบับของ AMG อย่างเช่นพวงมาลัย3ก้านตัดล่างนะครับเบาะที่ดีไซน์แบบสปอร์ตโอบรัดกระชับร่างกายแบบนี้เลยครับ
อืม ค่ะ แล้วก็ไอ อุปกรณ์ที่มีในรถคันนี้อะคุณกาย
ครับจริงๆหลักๆตัวนี้เนี่ยก็จะมีชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับแล้วก็จะมีพวกระบบช่วยเบรก Active Brake Assist นะครับระบบช่วยเหลือการนำรถเข้าจอดนะครับแบบActive Parking Assist นะครับระบบหน้าจอรูปแบบใหม่แบบ MBUX นะครับหรือ
อืม
Mercedes-Benz User Experience นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี้ยแบบ
อ๋อ
Digital Widescreen Cockpit นั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีเข็มไมล์ละจะเป็นหน้าจอดิจิตอลทั้งหมดเลย
อ๋อ อันนี้นะ
ใช่ครับ
เป็นระบบแล้วก็เป็นระบบคือก็คือระบบสัมผัสทั้งหมดดูว่ารถคันนี้เดิมๆเขาจะสามารถผ่านไปทั้ง10 station ได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นะคะ เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่เรามาครบทั้ง line up ของรถ Mercedes-Benz ที่เป็นตัว SUV ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็ที่มาลองในสนามตัวนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่ GLC V GLC Coupe GLE แล้วก็น้องใหม่อย่าง GLE 350 DE ด้วยนะครับแล้วก็จะมี GLS รุ่นพี่ใหญ่ละใหญ่ล่าสุดของเราตัวใหญ่มากๆ Full Size SUV เลยครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ กับสถานีที่หนึ่งตัวนี้ GLC ไอ้คันนี้พี่ว่ามันเป็นรถเล็กกระทัดรัดดีนะ
ครับผม
สีสันข้างในก็สวยนั่งสบาย นะคะ วันนี้เรา เอา Product Manager มานั่งกับเรา <laughs> คอยให้คอยให้ถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ คุณกาย
ครับ ได้เลยครับได้เลย station ที่คอย
ขอบคุณมาก
เขาเรียกว่าอะไรให้เราได้ทราบถึงตัว ระบบขับเคลื่อนหรือระบบส่งกำลังแบบ 4MATIC ของเรานะครับเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าพื้นทางต่างๆเนี่ยเขาเป็นในแบบที่ slope ไม่เท่ากันนะครับคอยโชว์อัตราการส่งกำลังต่างๆว่าการถ่ายกำลังของรถขับเคลื่อน4ล้อเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะ
ก็จะเห็นว่าผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับแม้ว่ามีล้อบางล้อเนี่ยที่
ใช่
ลอยสูงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เหนือพื้นดินก็ยังสามารถผ่านไปได้ด้วยการขับเคลื่อนเพียงแค่3ล้อนะครับ
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขึ้นไปโดนข้างบนสูง
ครับผม
นะคะ
ได้ครับ
รอให้คันข้างหน้าพ้นไปก่อนแล้วตอนนี้เราก็ไปละค่ะ
ได้ครับ
อันนี้คือระบบอะไรฮะที่ร้องเตือนอยู่เนี่ย
ก็จะเป็นระบบเซ็นเซอร์ Parktronic นะครับ รอบคันที่มีด้วยกันทั้งหมด 12 จุดเลยครับ
ค่ะ อ่ะจอดนี่พี่ว่าเนินข้างหน้านั้นนะเป็นเนินที่ขับสนุกมาก
ครับผม
ค่ะ
เราจะเห็นเขามอนิเตอร์ตลอดนะฮะคอยโค้ชนะรถด้านหน้าของเรานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่า ถ้าไม่มีระบบช่วยเหลือเนี่ยถือว่าเป็นการขับที่ยากมากสำหรับโค้งตัวเบอร์ 4 ด้านหน้าเนี่ยครับ
ค่ะ
ลงอ๋อนะครับโอเค
อันนี้พี่ต้องเหยียบจริงไม่ต้องเหยียบเบรกก็ได้นะ
แต่ถ้าเกิดเพื่อความปลอดภัยเพื่อการควบคุมเนี่ยใช้แตะหน่อยครับ
เราก็แตะหน่อยนะ ค่ะเพราะว่านี้เขามีระบบช่วยอยู่แล้วใช่ไหมเวลาเราก็เรียกว่าอะไรนะฮิว
ใช่ครับ Downhill Assist ครับ
อ๋อค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วงล่างแบบ ยัง
ช่วงล่างแบบ Agility Control ครับ
เตี้ยอยู่นะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Lower Comfort จะเตี้ยกว่ารถปกติ 15 มิลลิเมตรครับ เลยครับ
ว้าวผ่านไปได้สบายมากแบบขนาดแบบทางแบบเตี้ยติ๊กนะรถเดิมๆเลยนะเนี่ยโอ้โหผ่านสบายมากเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้พี่ว่าดีนะเนี่ยถ้าอย่างคนที่แบบยังไม่มีทักษะอะไรในเรื่องของการขับเลยนะถ้าได้มาขับที่สนามแบบนี้นะพี่ว่ามันก็เท่ากับว่า ช่วยในการทำให้ ขับรถได้ ควบคุมรถได้ดีขึ้นนะ
ครับผมใช่ครับ
ค่ะ อืม
ก็จะได้เห็นขีดจำกัดขีดความสามารถของรถที่ใช้ระบบในการช่วยเหลือให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ครับ
อืม ค่ะ เสียดายรถเหมือนกันนะ
ก็จะได้ อีกอารมณ์หนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาขับบ่อยมากนักนะครับสำหรับตัว
ค่ะ
สนามที่ยากลำบากแบบนี้นะครับ
ค่ะ ใช่
ลงน้ำนะครับ เดี๋ยวพยายามทางขวาไว้นิดนึงนะครับ โอเค พอลงน้ำเสร็จปั๊บเนี่ยพอตัวรถตั้งตรง นะครับ ยังขวาอยู่ครับ ตรงไปก่อนตรงไปเลยครับ ตรงไปเลย พยายามเติมคันเร่งไปเลยครับ เติมไปเลยครับ เติมไปเลย
อือฮึ
โอเคครับ พยายามซ้ายไว้หน่อยนะครับ โอเคครับ ได้เลยครับ ครับ
สนุก ไปได้ใช่ไหมล่ะ ใช่พี่สนุกแต่คุณกายสนุกเปล่าไม่รู้ จ้างมันมา GLC คันนี้นะคะ ก็ได้ขับแล้วก็มีความ มั่นใจมากเลยว่า นี่ขนาดรถคันนี้แบบช่วงล่าง ความไม่ได้สูงเลยนะแล้วก็เป็นระบบเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกว่าเป็นชุดแต่ง
ไม่ได้สูง
AMG เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะฟันฝ่าตั้ง 10 สถานี <laughs> ผ่านมาได้สบายๆเลย
ครับ
นะ คือโดยอยากจะซื้อรถรุ่นนี้นะคะของ Mercedes-Benz หลาย ๆ รุ่นอะที่เป็นตัวSUV นะคะ
ครับผม
คือนอกจากว่าท่านก็ไม่ต้องห่วงว่าขับรถเนี่ยขับไปแล้วรถ คือรถหรูรถอะไรพวกนี้แล้วนะ จะมีปัญหาอะไรที่จะผ่านอุปสรรคเจออุปสรรคต่างๆ นี้จะผ่านไปได้หรือไม่อันนี้ต้องมั่นใจเลยว่าผ่านไปได้
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะไม่ไปลุยอะไรก็แล้วแต่นะ แต่เราก็มีรู้ว่ารถของเรานี่สามารถทำอะไรได้บ้าง มันก็ทำให้เราเกิดความ
มั่นใจ
มั่นใจแล้วก็ใช้รถอย่างสบายใจเมื่อเจออุปสรรคต่างๆนะคะต้องขอบคุณคุณกายด้วยค่ะที่มา
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ
ช่วยอธิบายแล้วก็นั่งมาเป็นเพื่อนในครั้งนี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ